ทุกคนดูไปไปโอดิโออุ้มหมา คุณหนูอุ้มหมาค่ะ เป็นคนรักสัตว์น่ารักมากแต่อุ้มหมา มุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งมาก ทุกคนออกสาวเลยค่ะ กอดฟัดหมา หมูสับ ไอหมูสับก็น่ารักซะด้วยผิดกับอะไรนะ หมาเขาอะไอตัวก้อนอะเอ็นดูอะ น่ารักจริงๆ ดูปายกอดสิทุกคน นุกต้องได้เห็นคลิปนี้นุกต้องได้เห็น ถ้านุกอยู่นุกแซวแน่ เธอรักสัตว์แล้วมันก็ฉลาดฉลาดนะ เออ ให้นั่งก็นั่งดูเขารักหมา ดูพูดกับหมาเสียงเล็กเสียงน้อยจ้ะสาวมาก เล่นกับหมาออกสาวมากลูก เอ็นดูอ่ะ น่ารักจริงๆ ดูเธอทุกคน ไปลูกน่ารักออกอ่ะ ลูกน่ารักออกมาก อุ้มหมาทุกคนพูดพูดกับหมานะนางพูดกับหมา เฮ้อ จะโดนขังไหมเนี่ยเรา นั่นแหละ น่ารัก
เอ้า นึกว่าคน <laughs> ฉันนึกว่าคน หน้าเหมือนกันเลย หน้าเหมือนกันเลยอ่ะ
หมูสับลูกหมูสับ แม่ดูมันอ้วนมาก
ไม่ต้องกลัว น้องกลัวปายอ่ะ
น่ารักกว่ามันหนูเยอะเลยลูก
เอ้า
ซับนี่ไงปีไปไปไง
โอ้ยไม่ต้องกลัวปายปายไม่กัด
ไม่กัดลูกไม่กัดนะ
ปายฉีดยาแล้ว
หมูสับอย่าตกนะลูกนั่งก่อน
เฮ้ยน่า
นั่ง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  อย่าเพิ่งฉี่นะ
หมูสามคอยก่อนลูกนั่งคอยก่อน
นั่งคอยนั่งคอยนั่งคอย
เอ้ยนั่งคอยก่อนเอ
นั่งคอยนั่งคอย
อ
เฮ้ย
เอาเอาเอานั่งคอยนั่งคอย
เฮ้ย
หมูสามคอยก่อนคอยก่อนเออ นั่งกระปุก
แม่ไปเก็บของเลยครับ ผมจะดูแลหมูสับอย่างดี
เออหมูสามคอยก่อนลูก
หมูสับ
หมูสับ
แล้วก็มองตรง
โอเค หมูสับนั่งก่อนลูก
เฮ้ย
เออก็กลับปิดปากก่อนนะ
เฮ้ย
อุ้ยเธอไหมรู้จักความมากกว่าเธอเลย
อ้าวนี่เดี๋ยวจะโดน <laughs> แรงมาก
มาหมูอ้วน
เออดีฉันรีบเนี่ยแป้งเช้ารีบกลับไปทำงานเออ
เอาหาเพื่อนเหรอแล้วอย่าเพิ่งนะนั่งก่อนลูก
หมูสับนี่เป็นคน
หมูสับจะไม่ตกนะครับ
นี่เป็นคนนี่คนนี้คนมือเหมือนกัน
แม่ดูแลหมูสับ ให้หมูสับนั่งลงตรงนี้ ขอบคุณนะคะคุณน้ำนงเดินทางปลอดภัยกลับเลยเหรอ
เออกลับเลยแป้งเช้าขับรถ
เหรอ
ฉันไม่ได้ขับหรอกฉันนั่งเฉยๆไม่ต้องร้องเดี๋ยวแม่เขามารับ
ดูแลแป้งชามด้วย กลัวมันหนงเหรอลูก กลัวมันหนงเหรอลูก
กลัวปลายนั่นแหละ
อย่าทำอย่างนั้นอุ้ยอุ้ยดูดูดูลูก เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนว่ามันชอบไหม ใครชอบ นี่หมูสับชอบไหม น่ารักมากอ่ะ อยากเกิดเป็นหมา
ฮะ
ลองไหม
ไม่อยากเกิดเป็นหมา นี่ไงหมดโอ้ยอุ้ยสาวชอบเหรอ
นี่ได้ยินเสียงอ่ะ
เอาหายใจถอยๆทำไม นี่ไงได้ตัวนี้นะปช
เสียงสองตลอดเลยคุยกับหมา
เป็นหนูเหรอ เป็นแมวหมายถึงเสือ
เสียงแปด
กลับแล้วเดินทางปลอดภัยนะขอบคุณมากขอบคุณมากดูแลมัมหนงด้วยนะ
หมูสับไป
เอาทำไมเสียงมันหมูอย่างนั้นล่ะลูกฮะอย่ามาใกล้ๆอย่าไปไกลขนาดนั้น เป็นลูกใครเนี่ยมันเป็นลูกใครเนี่ย
เอ้า นึกว่าคน
โอ้ย
ฉันนึกว่าคน
เออมันดูเป็นมากถ้าก้อนคำกัดคนไปแล้วนะเนี่ยอยู่เป็นมากเธอ นั่งหมาสารพิษ
เอ้า นึกว่าคน
โอ้ย น่ารักกว่ามันหนูเยอะเลยลูก
เอ้า
หมูซับนี่ไงปีไปไปไง
โอ้ยไม่ต้องกลัวปลายปลายไม่กัด
ไม่กัดลูกไม่กัดนะ
ปลายฉีดยาแล้ว
น่ารักเห็นไหม
หมูสับอย่าตกนะลูกนั่งก่อน แม่ไปเก็บของเลยครับ แต่ผมจะดูแลหมูสับอย่างดี
หมูซับคอยก่อนลูก
หมูสับ
แล้วก็มองตรง
โอเค หมูสับนั่งก่อนลูก เออก้อยกับปิดไฟก่อนนะ อยากเกิดเป็นหมา ไม่อยากเกิดเป็นหมา นี่ไงหมดโอ้ยโอ้ยสาวชอบเหรอ
นี่ได้ยินเสียงอ่ะ
เอ้ย
คนก็น่ารัก
มันเป็นหมาอ้วนแม่
เหรอ มันน่ารักเหมือนน้องปายนั่นแหละ
ไม่เหมือนก้อนคำเลยก้อนคำมันจะสวบคนแล้วนะผมมีหมาพันธุ์นี้แหละแต่เป็นปลอมปลอมแบบปลอมเลยอ่ะ
ปลอมเลย ปลอมจริงๆ โดนทิ้งเหรอลูก โดนทิ้งนะเนี่ย
ไม่ใช่ขนเข้าปากเฉยๆ นี่เหรอ อ๋อไม่จีไม่มาไม่มาสักที ขอบคุณนะคะที่มาหา หมูสับโอเคไหมลูก หมูสับกระเถิบมาอีกกลับมาอีก หมูสับเถิบมานี่ นั่งตรงนี้ อุ้ยทองเก่งมาก เก่งกว่าเศรษฐีตั้งเยอะเลย
เอา
โอ้ใช่ไหมชอบมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณที่สุดชอบหนูชอบมาก
เอากลับบ้านด้วยเลยนะปายนะ
อุ้ยน่ารักมากลูก พ่อแม่กลับมาแล้วมั้งเนี่ย
ยังยังยัง
หมูสับโอเคไหมลูก หมูสับก็เถอะมาอีกกลับมาอีก
จะตกแล้ว
หมูสับเถอะมานี่
เอ้า
นั่งตรงนี้
เออเก่ง
อุ้ยตองเก่งมาก เก่งกว่าเศรษฐีตั้งเยอะเลย โอเคไหนล่ะแม่เขาอยู่ไหนล่ะ อยู่นี่อยู่นี่ เอา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ให้ลูก ให้ลูกมาโอ้ดีใจเลย ไม่ไม่ดีใจเลย ขอบคุณครับเป็นเด็กดีนะลูกหมูสับไปแล้วนะ
ไปไหมไปกับพี่ปายไหมไปไหม
ไปแล้วนะ หมูเด้งไปแล้วนะ